2568 นะคะ วันนี้ก็เป็นวันรัฐธรรมนูญ วันนี้พี่เจ๊ยก็อยากจะมาเตือนภัยมิจฉาชีพคอลเซ็นเตอร์อีกนะคะ ก็ต้องขออนุญาตเตือนกันอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ย พี่สาวของพี่เจ๊ย ก็มีมิจฉาชีพโทรมาหานะคะ แล้วก็จุดสังเกตเลยนะคะ อันนี้สำคัญเลย หมายเลขที่มิจฉาชีพใช้โทรมาจะขึ้นต้นด้วย เครื่องหมายบวก 697 นะคะ ตามด้วยหมายเลข หรืออาจจะเป็นบวก 698 นะคะ แล้วก็ตามด้วยหมายเลขนะคะ อันนี้กสทช.กำหนดให้เป็นเบอร์มิจฉาชีพเลยนะคะ นอกจากเบอร์เหล่านี้แล้วเนี่ย ถ้าเป็นเบอร์แปลกๆนะคะ เรา ก็ไม่ต้องรับสายนะคะ หรือว่าถ้าเผลอรับไปแล้ว แล้วเกิดหลงเล่ห์กลไปแล้วนะคะ ต้องขอย้ำนะคะ เกิดหลงเล่ห์กลไปแล้ว แล้วมิจฉาชีพจะขู่เลยอย่าง ถ้ามิจฉาชีพโทรมาบอกว่าเราเงินของเราผิดกฎหมาย หรือว่าบัญชีของเราเป็นบัญชีม้า ให้โอนเงินไปให้ทางมิจฉาชีพตรวจสอบ แต่มิจฉาชีพก็จะปลอมเป็น อันเนี้ยค่ะ จะปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ซะเองนะคะ เป็น การตรวจสอบการฟอกเงินพี่เจ๊ยจำตัวย่อไม่ได้แล้วนะคะ ก็เกี่ยวกับการฟอกเงินนะคะ เขาก็จะหลอกให้เราโอนเงินไปตรวจสอบ ห้ามโอนเด็ดขาดนะคะ หรือเขาอาจจะบอกว่าห้ามวางสายโทรศัพท์นะ เดี๋ยวเงินจะถูกดูดไป แต่อันนี้ มิจฉาชีพไม่สามารถดูดเงินของเราไปได้นะคะ ยกเว้นว่าเราจะทำการกดโอนเงินด้วยตัวของเราเองนะคะ อันนี้ก็จะพบเจอบ่อยนะคะ เมื่อ เคสที่เกิดขึ้นไวๆเนี่ยก็คือมีน้องวัยรุ่นนะคะ ที่ว่าทุบตู้เซฟเอาทองไปใส่ถุงขยะแล้วเอาไปวางให้มิจฉาชีพ เขาก็หลงเล่ห์กลก็คือ น้องก็จะถูก มิจฉาชีพหลอกว่าเงินของน้องเงินของที่บ้านเนี่ยเป็นเงินที่ผิดกฎหมาย แล้วให้โอนเงินหรือทรัพย์สินใดๆก็ตามนะคะ ให้ไปตรวจสอบ อย่างนี้ไม่มีเด็ดขาดนะคะ ไม่มีเจ้าหน้าที่ทางหน่วยราชการโทรหาประชาชนเด็ดขาดเลยนะคะ ให้คิดเสมอไว้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพ นะคะ เลขกลต่อไปก็จะปลอมเป็น เดี๋ยวต้องย้อนอันนี้ก่อน หมายเลขที่ขึ้นบวก697บวก698ตามด้วยหมายเลขเป็นมิจฉาชีพนะคะ แต่ถ้าไม่มีบวกเป็น69เฉยๆ ก็จะเป็นเมืองแฟรงก์เฟิร์ตในประเทศเยอรมนีนะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะบล็อกเบอร์ต่างประเทศนะคะ ก็ให้กดนะคะ เดี๋ยวพี่เจ๊ยขอดูนิดนึงนะ ให้กดดาว138ดาว1ชาร์ปแล้วกดโทรออก อันนี้ก็จะเป็นการบล็อกเบอร์โทรแปลกๆสายจากต่างประเทศนะคะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนั่นเองนะคะ เล่ต่อมา ปลอมเสียงก็ได้นะ ปลอมวิดีโอคอลก็ได้แล้วนะคะ อย่างปลอมเสียงเนี่ยอาจจะ ปลอมเป็นลูกสาวเป็นลูกเป็นหลานบอกว่าโทรศัพท์หายบ้างอะไรบ้าง เงินหายบ้างอะไรบ้าง ให้โอนเงินไปให้ อันนี้ก็อย่าโอนเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ตอนนี้กลุ่มเป้าหมาย ที่มิจฉาชีพ ต้องการกลุ่มเป้าหมายที่จะโทรหานะคะ ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นเด็กเด็กวัยรุ่นแล้วก็คนแก่นะคะ เพราะเขารู้จุดอ่อนนะ คนแก่ก็จะเชื่อง่าย เด็กวัยรุ่นก็ไม่ค่อยได้ดูข่าวสารเท่าไหร่นะคะ แล้วก็รูปแบบของการหลอกต่ออันต่อมาก็คือ จะหลอกแบบว่าหลอกให้รักก็คือแสร้งรักออนไลน์นั่นเอง เขาจะไม่เคยโทรมา เขาจะไม่ยอมวิดีโอคอลมาเด็ดขาดนะคะ หรือถ้าวิดีโอคอลมา เขาก็จะไม่ใช่ตัวจริงนะคะ เขาก็จะใช้ AI นะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยเจอ ของพี่เจ๊ยเนี่ยจะเจอในลักษณะเป็นแอปแชทหาคู่ นะคะ ขอย้ำอีกทีว่า เศรษฐี มหาเศรษฐีนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้ ไม่จำเป็นเลยนะคะ ที่จะต้องไปใช้แอปแชทหาคู่ หรือว่าการใช้ Facebook การใช้ Instagram ส่วนใหญ่แล้วเศรษฐีไม่ใช้นะคะ พี่เจ๊ยก็ลองเช็คดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีเมืองนอกหรือเมืองไทยนะ แล้วบอกเลยว่า คือพี่เจ๊ยไม่สามารถห้ามได้หรอกนะคะ ว่าไม่ให้เพื่อนๆเนี่ยหาคู่ในแอปแชทหาคู่ แต่ก็ต้องหาด้วยความระมัดระวังนะคะ ไม่เจอสแกมเมอร์ ก็จะเจอพวกคนทะลึ่งอะไรแบบนี้นะ ต้องดูให้ดี ไม่อย่างนั้นก็ขอแนะนำว่าให้รอพรหมลิขิตเลยนะคะ ให้เดินมาเจอกันตัวเป็นๆ แต่ถึงกระนั้นเนี่ย ถ้ามาเจอกันตัวเป็นๆแล้ว ก็ยังไม่สามารถเชื่อได้ บอกเลยว่าสมัยนี้ ให้เชื่อยากไว้ก่อนนะคะ อย่าเชื่อสิ่งใดๆง่ายๆนะคะ แต่พี่เจ๊ยมาไลฟ์สดเนี่ยมีตัวตนนะคะ ขอบอกเลยว่าอันนี้ก็ไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ พี่เจ๊ยเป็นคนจริงๆนะคะ มีตัวมีตนจริงๆค่ะนะคะ สวัสดีนะคะ คุณ วิวตรานะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่มารับชมไลฟ์สดในวันนี้ วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่อง รู้ทันมิจฉาชีพนะคะ เราก็จะต้องพูดกันอยู่เรื่อยๆนะ เพราะว่า ไม่อยากให้ใครถูกหลอกนะคะ ของพี่เจ๊ยเนี่ยอย่างที่บอกเคยเจอในแอปแชทหาคู่เขาจะใช้อีเมล นะคะ ก็คุยมาคุยไปเขาจะคุยหวานๆมากเลยนะคำพูดเขาจะหวาน เวลาถามว่ามีพี่น้องกี่คนเขาก็จะไม่ตอบ แล้วคำขึ้นต้นจดหมายในอีเมลเขาก็จะเป็น dear honey อะไรแบบนี้ darling เขาจะไม่เรียกชื่อเรานะคะ เพราะว่าเขามีเหยื่อหลายคนนั่นเอง แล้วพอคุยไปเรื่อยๆสักประมาณ10วันทักทายนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ทุกท่านนะคะ เขาก็จะบอก ไม่เรียกชื่อเรานะคะ พอคุยสัก10วันอยากได้เงินแล้ว เขาก็จะบอกเดี๋ยวเขาโกหกว่าเป็นนักธุรกิจรวยเลยนะคะ ใช้รูปหนุ่มนักธุรกิจจีน คนนี้ไม่รู้เป็นนายแบบด้วยหรือเปล่านะ เป็นคนหล่อมากเลยนะคะ อายุก็ราวๆ30กว่าปี แต่อันนี้ก็เป็นโปรไฟล์ปลอมนะคะ ใช้ชื่อตอนนั้นว่าไมเคิลลีโรแลนด์ แต่พวกนี้โดนแบนไปหมดแล้วล่ะ แล้วก็ บริษัททรานแอร์คูริเออร์เป็นบริษัทที่เขาจะส่งของมาให้พี่เจยเนี่ย จะส่งของเนี่ยเป็นพัสดุมาให้ แล้วเขาก็บอกว่า มีบริษัทส่งออก นำเข้ารถยนต์มีบริษัทขุดเจาะน้ำมันอะไรแบบนี้ แล้วก็ต่อมาก็จะมาทำงานออสเตรเลีย เธอจะติดต่อฉันไม่ได้นะแล้วก็อยากจะส่งของมาให้ อยากจะส่งแหวนมั่นมาให้ ส่งน้ำหอมนาฬิกาแพงๆโทรศัพท์ ช่อดอกไม้ เครื่องเพชร แล้วก็เงินสด ตอนนั้นก็ประมาณ3ล้านบาท แต่เขาใช้เงินปอนด์นะ แต่อยู่อเมริกานะ แต่ใช้เงินปอนด์ อันนี้เขาก็โป๊ะแตกเองนะคะ ไปไปมาๆบอกว่า ของส่งมาแล้วนะ แล้วก็ทำแบบเว็บไซต์ปลอมนะ ให้เช็คปลายทางมันก็ดูเหมือนจริงนะคะ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ เขาบอกว่าของไปติดที่ศุลกากรให้พี่เจยเนี่ย เอาเงินสัก 3-4 หมื่นเนี่ยไปถ่ายออกมานะคะ พี่เจยก็ไม่หลงเล่ห์กลค่ะเพราะญาติก็เคยเจอมาแล้วนะคะญาติก็โดนเรียกไป 80,000 แต่ญาติก็ไม่โดนหลอกค่ะพี่เจยก็ยังไม่โดนหลอกนะคะ ปรากฏว่า เป็นมิจฉาชีพนะคะศุลกากรบอกแล้วว่าไม่สามารถกักของลูกค้าได้ยกเว้นเป็นของที่ผิดกฎหมายอาทิเช่นงาช้างอะไรแบบนี้นะคะแต่ของอื่นๆเขาไม่สามารถกักไว้ได้นะคะ อันนี้ ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ แบบหลอกให้ลงทุนก็มีนะคะญาติพี่เจยก็เจอมาแล้ว หลอกว่าจะ เป็นหมออาชีพที่เขาจะหลอกนะคะ โปรไฟล์ที่เขาสร้างมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาชีพทหารที่ปลดเกษียณแล้ววิศวกร หมอนะคะ บางคนก็หลอกว่าเป็นนักธุรกิจรวยเลยก็มีอย่างที่พี่เจยเจอนะคะ แล้วก็พวกนี้เนี่ยเขาจะ ไม่ยอมโทรมาไม่วิดีโอคอลมานะคะต่อให้โทรมาหรือวิดีโอคอลมาก็ยังเชื่อไม่ได้นะคะ พี่เจยย้ำเลยว่าไม่สามารถเชื่อได้อย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะคะยุคสมัยนี้ตราบใด ที่ยังมีการติดต่อสื่อสารอยู่นะคะเพราะว่าการหลอกลวงมันก็จะมาพร้อมกับการติดต่อสื่อสารนั่นเองนะคะทักทายทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณกันทพัฒน์นะคะสวัสดีนะคะ อันต่อมาเลยค่ะ เล่ที่เขาจะหลอกนะคะ จะโทรมาบอกว่าจะขอเปลี่ยนมิเตอร์อันนี้พี่เจยก็เจอเหมือนกันแล้วก็จะหลอกเอาเงินให้โอนค่ามิเตอร์นะคะ ไอ้แบบที่ พี่ชายของพี่เจยเจอก็คือ แบบที่ ขับรถมา ขอโทษนะคะแบบที่ขับรถตามกันมานะคะตามเรามาติดๆเนี่ยพี่ชายเล่าให้ฟังว่า มิจฉาชีพก็ขับตามมาเรื่อยๆ แล้วก็ขับมากระชั้นชิดมาก แล้วก็ทำเป็นมาเฉี่ยวชนท้ายนะคะ แล้วก็ต้องลงไปเคลียร์กันใช่ไหมแล้วก็มิจฉาชีพเนี่ย จะเรียกเงินประมาณสักตอนนั้นก็ประมาณ 6,000 บาท แล้วทีนี้พี่ชายก็คิดว่าไม่ใช่แล้วพอจะโทรเรียกประกันมันก็เลยรีบเพ่นไปเลยค่ะนะคะไอ้แบบนี้ก็มีแบบที่วิ่งตัดหน้ารถก็มีแล้วก็จะเรียกค่าเสียหายเรียกค่าทำขวัญเรียกค่าพยาบาลอะไรแบบนี้นะ ไอ้แบบที่นอนขวางถนนเลยก็มีนะคะ นอนขวางถนนเราก็ไม่รู้ เราก็ลงไปช่วยใช่ไหมด้วยความมีน้ำใจนะ ถ้าเราลงไปจากรถเนี่ยเขาก็จะเรียกพวกที่เหลือ ที่ซุ่มอยู่นะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเวลากลางคืนเนี่ยอันตรายมากเลยนะ แบบนี้นะ ก็ควรที่จะเรียก191หรือไม่ก็เรียกรถพยาบาลมาเลยนะคะถ้าเราไม่แน่ใจเราอย่า ลงไปเด็ดขาดนะคะเพราะเราลงไปเราก็ไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้นะคะ ไอ้แบบที่ แกล้งทำเป็นซื้อของ นะคะ เราอาจจะนั่งรอญาติอยู่ในรถในปั๊มน้ำมันอะไรแบบเนี้ย ญาติไปเข้าห้องน้ำหรือแฟนไปเข้าห้องน้ำใดๆก็แล้วแต่เนี่ย เขาก็จะมาเคาะกระจกนะคะ แล้วก็มายื่นของกินนะ อาจจะเป็นหมูปิ้งไก่ปิ้งอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็บอกว่าแฟนคุณซื้อมาให้ ให้ฝากให้ฉันเดินเอามาให้นะคะ เขาก็จะคะยั้นคะยอให้รับของกินนั้น อย่ารับเด็ดขาดนะคะ เพราะของกินนั้นเนี่ยเขาอาจจะใส่ยานอนหลับ ถ้าเราเผลอกินไปแล้วก็อาจจะปลดทรัพย์นะคะ ประมาณแบบนี้นะ ไอ้แบบที่เอาใบอะไรมาติดหน้ากระจกก็มีนะ หน้ากระจกรถนะ ถ้าเราไปหยิบไปอ่าน เขาก็จะเข้ามาชาร์จตัวเรา แล้วก็จะปล้นจี้ได้นะคะ แล้วแบบอีกอันนึง เวลาคุณผู้หญิงเนี่ยจัดข้าวของในรถนะคะ ก็จะหันหลังให้ แบบนั้นก็ยิ่งอันตรายนะ เขาก็จะเข้ามาด้านหลังปล้นจี้ได้เช่นกันนะคะ เวลาเข้าไปในรถแล้วก็ให้ล็อกรถให้เรียบร้อยนะคะ การเตือนภัยเนี่ยก็ต้องเตือนกันบ่อยๆ เพราะว่าตราบใดที่ยังมี การใช้ การติดต่อสื่อสารอยู่นะคะ การใช้อินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้ การติดต่อสื่อสาร การโทร การไลน์ ข้อความก็เหมือนกันที่พี่สาวพี่เจ๊ยเคยโดนหลอกไป 25,000 บาท เขาก็ใช้เล่เป็น AIS นะคะ ส่งข้อความมาบอกว่าคะแนนของคุณจะหมดอายุ ให้เอาคะแนนของคุณไปแลก พวก เครื่องครัว พวกหม้อกระทะอะไรแบบเนี้ย แล้วพี่สาวก็หลงเล่ห์กล แล้วก็เอาบัตรเครดิตเนี่ยไปกดรหัส OTP แล้วเขาก็บอกเสียแค่ 10 บาท พอกดไปแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่ เงินถูกดูดไป 25,000 บาทนะคะ ไอ้แบบนี้ก็มี แบบไลน์ปลอมมาก็มีนะคะ บอกไลน์จะเปลี่ยนบริษัทอะไรแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นย้ำเลยว่า ต้อง ไม่เชื่อก่อนนะคะ อันดับแรก แล้วถ้ากรณีที่ รับโทรศัพท์ไปแล้วนะคะ แล้วหลงเล่ห์กลนะคะ ถ้าเป็นน้องๆหลงเล่ห์กลว่าอย่าวางสายโทรศัพท์นะ เดี๋ยวเงินถูกดูด ถ้าเราไม่มั่นใจเราหลงเล่ห์กลไปแล้ว โทรศัพท์ก็ไม่กล้าปิดสาย ไม่กล้าวางสาย แนะนำว่าให้วางโทรศัพท์ไว้เฉยๆนะคะ แล้วรีบไปเรียกคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง หรือเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ ให้มาช่วยดูว่าเนี่ยมันมีโทรศัพท์แปลกๆมา มันจะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านะคะ ค่ะ ถ้าอยู่บนรถเมล์หรือที่ใดๆก็ตามก็ไม่ต้องไปรับเลย หรือถ้ารับแล้วก็ปล่อยให้มิจฉาชีพมันพูดไปคนเดียวเรื่อยๆไปเลยค่ะ มันพูดจบ มันอาจจะโทรมาอีกนะคะ ด้วยความได้เงิน แล้วพวกมิจฉาชีพเนี่ยบอกเลยเขามีจิตวิทยานะคะ เขาใช้จิตวิทยา อาจจะโทรมาตอนที่เรายุ่งๆ หรือว่าโทรมาตอนแจ็คพอตเราอยู่คนเดียว แล้วทำให้เกิดความกลัวนะคะ โดยการข่มขู่ว่า อย่าวางสายโทรศัพท์เด็ดขาด เพราะไม่เช่นนั้นเงินของท่านจะถูกดูดไปทั้งหมด อันนี้ไม่จริงนะคะ เงินของท่านไม่สามารถถูกดูดไปนะคะ ถ้าท่านไม่ทำการโอนเงินด้วยตัวเอง หรือกดรหัส OTP ในบัตรเครดิตด้วยตัวเองนะคะ มิจฉาชีพยังไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราหลงเล่ห์กลไปแล้วนะคะ ย้ำให้วางโทรศัพท์ไว้เฉยๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทำอะไรถ้าเรากลัวนะคะ ถ้าเราไม่หลงเล่ห์กลเราก็ไม่รับสาย เราไม่คุยเลยค่ะ เพราะว่าการคุยต่อเนื่อง มันก็จะทำให้เราถูกหลอกได้ในที่สุดนะคะ ในหลายๆเคสที่ผ่านมานะคะ ที่เราเห็นในข่าว เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่เจ๊ยก็คงต้อง มาคุยเรื่องมิจฉาชีพบ่อยหน่อยนะคะ ถ้ามีอะไรมีข่าวอะไรใหม่ๆ หรือว่ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจ พี่เจ๊ยก็จะนำมาพูดมาคุยมาแชร์นะคะ ถ้าเป็นประสบการณ์ตัวเองบอกเลยว่าช่องนี้เป็นนักพูดนะคะ แบบวาไรตี้ค่ะ พูดคุยแบบหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ของพี่เจ๊ยเอง ประสบการณ์ของคนรอบตัว หรือว่าข่าวเตือนภัย หรือว่าเรื่องที่น่าสนใจใดๆก็แล้วแต่ เดี๋ยวพี่เจ๊ยจะนำมาคุยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ คุณปฏิภาณนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดของพี่เจ๊ยในวันพุธที่ 10 ธันวาคม 2568 ซึ่งเป็นวันรัฐธรรมนูญ แล้วก็วันนี้พี่เจ๊ยก็อายุครบ 50 ปีบริบูรณ์แล้วค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>